สี่ อันดับมังกรที่บินเร็วที่สุดในเรื่อง How to Train Your Dragon เพื่อนๆน่าจะเดาอันดับหนึ่งได้อยู่แล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม แล้วบินเหินฟ้าไปเจอกับอันดับที่ สี่ เจ้าเพลิงเมคา นอกจากจะมีหนามแหลมคมทั่วตัวแล้ว มันยังเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งบนดินและบนฟ้า แอสทริดนางเอกของเรื่องได้บอกอีกว่า ถ้าเจ้าเพลิงเมคาได้กินไก่เข้าไป ความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้นอีก แต่แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ แต่ถึงเพลิงเมคาจะเร็วแค่ไหน ก็ยังไม่เท่ากับอันดับที่ สาม กับเจ้าเพลิงนวล มังกรสายพันธุ์เดียวกับเจ้าเขี้ยวกุด มีความรวดเร็วในการบินสูง แถมยังมี skill พิเศษ ที่เวลาเพลิงนวลพ่นไฟออกมา แล้วเธอพุ่งเข้าไปในเปลวไฟ ตัวของเพลิงนวลก็เหมือนจะล่องหนหายไปได้ครับ แต่เรื่อง skill ของเพลิงนวลก็ยังไม่โกงเท่ากับอันดับที่ สอง อย่างเจ้าปักษาทมิฬ หรือสายฟ้านิทรา เพราะนอกจากมันจะบินเร็วมากแล้ว มันยังสามารถขี่สายฟ้าที่เร็วเหนือเสียงหายเข้าไปในกลีบเมฆได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นแค่พลังในช่วงสั้นๆ ส่วนมังกรที่มีความเร็วสูงแบบต่อเนื่อง และมีประสบการณ์บินสูง จนได้รับฉายาว่ามังกรที่บินเร็วที่สุด ก็คืออันดับที่หนึ่งคือเจ้าเพลิงนิล หรือเจ้าเขี้ยวกุดนั่นเองครับ ว่ากันว่ามีความเร็วเหนือกว่าเสียง หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วขนาดนี้บินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แล้วเพื่อนๆ ชอบมังกรตัวไหนใน How to Train Your Dragon ลองพิมพ์พูดคุยกันดูนะครับ และอย่าลืมไปดูเวอร์ชันหนังคนแสดงกันกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร วันนี้ในโรงภาพยนตร์